<laughs>
ไปเร็ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ดูหน้าตัวเองอ่ะ โอเคปะสวยอ่ะ
เฮ้ยหน้าขาวมากเลย
เอาแฟนไปเดทก่อนนะ
เดี๋ยวจะรอส่งอาแฟมอีกทีตอนเข้าห้องหอ
สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเดทแรกของผมนะฮะผมถ่ายไว้เป็น story นะครับระหว่างผมกับผู้หญิงคนนึงนะครับนั่นก็คือน้องเอิญนะฮะมันนานๆจะมี feel นี้นะครับผมผมก็เลยคือพอดีว่าเราอยากจะจริงจังไงความรู้สึกเราอยากจะจริงจังเราก็เลยอยากจะถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับวันนี้ก็คือ ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราถ่ายไปเผื่อว่าวันหนึ่งที่เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลๆเราจะได้กลับมาดูคลิปนี้แล้วก็มีความรู้สึกกับคลิปนี้มันน่าจะมีความสุขนะครับก็เลยอยากจะถ่ายคลิปนี้ไว้เริ่ม อี พี ศูนย์เลยนะครับแล้วก็ไล่ๆไปใครที่อยากจะติดตามนะครับก็กดติดตามกันได้นะฮะไปเดทแรกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เดท ก็นานแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมต้องโทรไปหาน้องเอิญก่อนนะฮะว่าน้องเอิญอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะครับจริงๆอ่ะผมไปหาเบอร์มาแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นผมเพราะว่าผมไปหามาเหมือนเขาเขาเคยโพสต์แล้วแปะไว้ใน ไอ จี แต่เขาน่าจะไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าโพสต์ไว้นานแล้วประมาณสี่ปีมั้งโพสต์เล่นกับเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่ใช่เบอร์เขาอ่ามันไม่ใช่เบอร์เขาแต่พอเมมเข้าแล้วมีไลน์ด้วยกันอยู่แล้วก็เลยเออมันมา spark กันพอดีเดี๋ยวลองดูนะครับแต่ก็ลุ้นอยู่นะ <laughs> จะใช่น้องเอิญเปล่าวะ เมมเขาเมมเขา สวัสดี
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณชนันพันธ์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมติดต่อจากประกันภัยนะฮะ
อ๋อค่ะ
เอิญ
อ้าว
<laughs> งงงงงงง stun อยู่เหรอ
อ้าว
stun อยู่เหรอ
เอาเบอร์มาจากไหนอ่ะ
<laughs> งงละสิงงละสินี่ถ่ายคลิปอยู่นะเอิญกำลังออกคลิปนะตอนนี้
เอาเบอร์มาได้ไงนะงงมาก ประมาณกี่นาทีถึง
ประมาณสี่สิบห้านาที ถ้าพี่ขึ้นทางด่วนประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ
เร็วปะ
อื
เร็วเร็วเกินเนาะงั้นเดี๋ยวพี่ขับช้าๆ
เร็ว
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวพี่โทรหานะ
โอเคค่ะ
งงงงยังงงอยู่ เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วเขาจะไม่รู้ตัวว่าเขาเคยทิ้งเบอร์ไว้ไปซึ่ง <laughs> มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะผมชอบทำให้เขาทึ่งอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้องเอิญจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่านี่เป็นการเจอกันครั้งแรกไม่เคยเจอกันเลยนะครับตลอดสามเดือนที่คุยกันผมไม่เคยเจอเลยแล้วก็เจอน้องเขาเนี่ยเราดูนะครับเดี๋ยวผมรีบไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้เจอ
มาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง
รอเดี๋ยวเดี๋ยวขอห้านาทีได้ไหม
ได้
นี่เคยเข้ามาแล้วเลยเหรอ
เนี่ยพี่จอดเขาบอกเลทได้ไม่เกินสิบห้านาทีป่ะเนี่ย มันว่างพอดีว่างทุกที่เลยเนี่ยที่พี่จอดเนี่ย
ได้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 
ได้ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆอย่าเลิกลากอย่าเลิกลาก
ทำไม ตื่นเต้นเหรอจ๊ะ
อย่าเลิกลากเออน่ะตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยัง เตรียมชุดไม่เสร็จเลยอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบมันนั่งได้ปะด้านในในคอนโดนั่งได้ปะเข้าไปนั่งได้ปะ
ไม่ไม่แต่ว่าเอิญจะลงไปแล้วเนี่ยคืออีกห้านาทีเสร็จ
อ๋อเหรอนึกว่ามันมีเก้าอี้ข้างหน้าเนี่ยมันนั่งได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็มีนะ
เออโอเคโอเคดูนะครับว่าใครที่ตื่นเต้นนะฮะสำหรับวันนี้เป็นการนัดเจอกันครั้งแรก นะครับผมไม่รู้ว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงนะก็ต้องพาน้องเอิญเขาไปเดทแรกนะครับ ไม่รู้ว่า อารมณ์จะประมาณไหนเขาจะเขินไหมแล้วผมจะเขินไหมผมว่าผมไม่เขินหรอกผมคุมตัวเองได้ แต่เขาไม่รู้ไม่มีคนเลยที่คอนโด รอดูนะ
ไปเร็ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ดูหน้าตัวเองอะ โอเคปะสวยอะ
เอ้ยหน้าขาวมากเลย ตอนพี่แฟมโทรมาเอิญแต่งหน้า
ทำไม ถามตัวเองทำไมเขินเขินเด็กเขิน
แปลเบอร์มาจากไหน
นี่ระวังรถ ทำไมอยากรู้เหรอ อยากรู้เหรอพี่ไปหามาจากไหน
แปลมาจากไหน
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไม่เคยให้อ่ะ
ผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันครับทุกคน
เออ
ทุกคนไม่ต้องตกใจ อ่ะถือกล้องครับขึ้นรถผมจะขับรถให้คุณนั่ง วันนี้ เอ้ยยิ้ม ผมหมายชื่ออะไรครับคุณแนะนำกับกล้องไป
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะชื่อเอิญนะคะชนันพัฒน์ริยาธิรักษ์เป็นค่ะ
ใส่ยศเต็มด้วยทุกคน แต่จริงๆผมก็อย่างที่ผมดำเนินรายการมาตั้งแต่แรกนั่นแหละนะครับนี่แหละคือน้องเอิญที่ผมพูดถึงคือผู้หญิงคนนี้ นะครับเราคุยกันมากี่เดือนแล้วบอกเข้าไป
สองเดือน
สองเดือนกว่าๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือกว่าจะนัดมาเจอกันได้นี่ผมแบบว่า เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันในระดับหนึ่งเลยนะกว่าจะมาเจอกันได้นี่ ผมเขินเหมือนกันนะเนี่ย เราจะไปที่ไหนกัน
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกัน
ใช่อยากตั้งไม่ได้หรอ
เนาะ ได้ได้ตั้งแต่มันจะไม่ได้อะมัน
มันจะหล่นเหรอ
ใช่ใช่ทรงมันไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมพาไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับพาน้องเอิญ <laughs> ขยับเข้ามาสิเขินทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกับน้องเอิญนะครับแล้วก็ไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยววันนี้ดูหนังแล้วก็ไปนั่งคุยกันเดทแรกของผมว่าทุกคนนะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับใครชอบก็กด subscribe แล้วกันนะครับ <laughs> ดูคนเขินนี่
อันนี้นะคะแม่ฝากของมาให้พี่แฟมเป็นแอลกอฮอล์ฉีดมือ
มาด้วยกัน อืม ฉีดมือก็คือเอา
กลิ่นกุหลาบ
แม่ฝากมา
ใช่ฝากมาอันนี้ทีแรกแม่แพ็คมาเป็นแบบยี่สิบอันเลยแต่บอกว่าเกินไป
เกินไปเดี๋ยวจะแบบให้พี่แฟมเวอร์เกินงี้เหรอนี่เขาทำ
ใช่
skincare เป็นครอบครัวสกินแคร์
ใช่แต่ปกติ แอลกอฮอล์ทั่วไปเนี่ยเวลาใช้อ่ะมันจะแบบมือแห้งใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะแบบช่วยบำรุงด้วย
ขายเก่งจังเลยอ่ะ
เล่าให้ฟัง
นี่ต้องเป็นแฟนผมแล้วแหละคุณขายเก่งอย่างเงี้ยนะ มันเขินมันขายตัวเองมันถ่ายเรา
<laughs> ใช่รู้สึกไงบ้างคะเจอกันครั้งแรกสวยไหม
สวยสวยคุณสวย
ในรูปกับตัวจริงอะ
ชอบในรูปมากกว่า
อ้าว
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นตัวจริงน่ารักมากตัวจริงน่ารักมากเลย ก็ไปติดตามนะครับเดี๋ยวผมแปะ ไอ จี ให้อยากไปติดตามน้องเอิ ญก็เข้าไป
E A R N Y A K U L ค่ะ
ขี้อ่อยมากเลย แต่ไม่เก่งนะเก่งไหมเจอครั้งแรกคือปกติอ่ะคนทั่วไปเขาก็จะเจอกันโดยการเปิดกล้องอะไรอย่างนี้ก่อนแต่ผมวัดใจกับน้องเอิญเลยนะทุกคนผมวัดใจเลยนะคือผมดูรูปแล้วมันมีทรงแหละถึงมันจะแต่งหน่อยอ่ะ ไม่แต่งหน่อยแล้วมันแต่งเยอะเลย <laughs> แต่ผมว่ามันมีทรงไง
แต่มันมีคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยไง
เออมันมีทรงมันมีทรงเนี่ยนี่ต้องให้เคลื่อนเองต้องให้เลื่อนเองต้องให้สอนนี่แขนเราสั้นหรือแขนพี่ยาววะเนี่ย
<laughs> ถือถือ แขนเอิญสั้นไง
เออเอิญก็เอาแบบนี้ก็ได้เห็นแค่นี้เห็นแค่มุมหน้าอ่ะ
คือมันถือเองแล้วถือเองแล้วแบบว่า
อ่าเห็นไหม มันจะเห็นเห็นว่าแหม
แม่ถือเอง
เขินนะเขิน
พอแขนมันสั้นแล้วหน้ามันใหญ่เข้าใจปะ
เอิญ เอิญเอิญน่ารักเชื่อพี่ดิพี่บอกน่ารักคือน่ารัก
คือเอิญทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย
confirm ใช่สำหรับพี่อ่ะเอิญทำอะไรก็น่ารักไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> สนจังเลยวะบอกไม่ฟังเลยเนี่ยฮะ เด็กดื้อเหรอ ดูเขาเขา
โอ๊ย ตายแล้ว
ไปทำอะไรก่อนดีครับ
จองตั๋วหนัง
โอเคแล้วก็ไป
อยากไปกดบัตร
โอเคกดทำไมวันนี้พี่เลี้ยง
ก็ไม่มีตังค์อยู่ในกระเป๋าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องนั่งแท็กซี่
อ๋อ จริงเหรอ
ไปตรวจค่ะ เขินละจ๊ะ
เลี้ยงเลี้ยงสาวเลี้ยงสาว เดทแรก
แล้วแล้วต่อไปอ่ะ
เออเลี้ยงไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ
จองตั๋วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป
หาอะไรกิน
เออ ไปหาอะไรกิน ไปหาอะไรกินกันก่อน เพราะว่าเอิญชำนาญเรื่องการกินนะฮะถ้าเทียบความชำนาญก็คือน้องเอิญชำนาญกว่าผมเยอะนะครับ
ไม่ ไม่
ผมมาทุกเย็นน่ะคิดดูดิ สมัยเรียนที่ไหนนะเมื่อก่อนเอิญเรียนที่ไหนนะมอเกษตรเออมอเกษตรใช่ไหม
แต่ก่อน มอเกษตร
น้องเอิญก็มาทุกวันนะครับเมื่อก่อน
ใช่ ของกินก็คือลงข้างล่าง
ใช่ เดี๋ยวลงข้างล่างกันเนี่ย
พี่แฟมเลือกดิแฟมอยากกินอะไร อยากกินอะไรต้มต้ม
ไปชาบู
เอ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง กินปะล่ะ อยากอยู่ใช่ไหม
ไม่
ไม่เอาจริงๆ
มันจะเยอะเกินไปเปล่า
ไม่ไม่เยอะ ถ้าจะกินก็กิน
ชาบู เช่นร้าน
ชาบูอะไรก็ได้ เลือกเลย ตามใจเอิญวันนี้เอิญพอจะมาไง
ไม่ให้พี่แฟมเลือกไง
เออ <laughs> เอาเรื่องไง งั้นพาไปดูโซนก่อน เดี๋ยวพี่เลือกเองก็ได้ปะพาไปดูโซนก่อน พี่ไม่ค่อยได้มา เป็นคนแบบไม่ค่อยเดินอะไรอย่างเงี้ยฮะ อยู่แต่บ้าน นี่ผู้หญิงคนนี้พาผมออกมาได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ เอาจริงๆ
เอาฤาษีออกจากถ้ำ
<laughs> มากินชาบูแล้วนะครับ อันนี้คือของที่เรากินนะฮะ นี่โชว์ให้ดูก่อน
อ่า
อันนั้นอะไร กินอะไร
ดูสิค่ะ
อ๋อดูดูดู นี่เขากินซูชิเขาเออ เดี๋ยวผมรอชาบูผมมานะทุกคน อืมนะ เรามานะครับ เพราะว่าเราต้องหยิบกินนะฮะ เรากินชาบูกินก่อน คนเยอะ กินให้อิ่มนะ เอาให้อิ่มนะครับ
เดี๋ยวอิ่มแล้วไปหลับในโรงหนัง
<laughs> คือจริงๆมีสาเหตุนะครับ คือจริงๆน้องเอิญวันนี้มันเป็นวันแรกของเดือนไง แล้วคือแบบว่า
ก็อ่อนเพลียมากแล้วเมื่อคืนก็คุยกันจนเกือบเช้านะคะ
ผม ตื่นเต้นไง จะมาเจอ
แล้วถ่าย vlog กัน
<laughs>
จะสร้างช่องนะคะ
เฮ้ย มันจะมีสักกี่คนใช่ไหมที่แบบอยากจะมาแบบ อย่างนี้ด้วยกัน แล้วก็ถ่ายตั้งแต่วันแรกมันหาไม่ค่อยได้ไงครับทุกคน เราก็ต้องลองดูเผื่อ work อะไรอย่างเงี้ย เผื่อแบบวันหนึ่งพัฒนาความสัมพันธ์ได้ มันก็จะได้แบบว่า นั่นแหละครับ เขาพอใจเนี่ยดูสิยิ้มแย้ม <laughs> ใครดูคลิปก็ลองดูครับ ลองไปทำแบบนี้ดู มันจะทำให้ทุกคนดูไม่เกร็งมากขึ้นนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนด้วยนะ บางคนก็จะแบบว่า เอ้ย ไม่เอาดีกว่า กลัวเขินอะไรอย่างนี้ไป แต่ดูเขาสิครับ คุณดูเขาสิ เขากล้าเล่นไง เขากล้าเล่นแล้วผมก็กล้าเล่นไง มันก็เลยแบบว่า success ทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวผมกินละ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับทุกคน ทำไมชอบกินผักขนาดนี้
เพราะว่ามันลดยากค่ะ ถ้าเกิดว่ากินเยอะ
<laughs> ทุกคนอยากเห็นตอนน้องเอิญอ้วนไหมครับ
ๆ ไม่มี พี่แฟมก็ไม่เคยเห็นปะ
เอ้ย
ไม่เคยลงรูปตอนอ้วนด้วยเพราะแต่งตลอด
หรือเปล่า หรือเปล่า
ถึงแม้อ้วนแต่ในรูปแล้วก็จะผอม
<laughs> จริงหรือเปล่า เนี่ยผู้หญิง healthy เนี่ยผมชอบไงเขารักษาสุขภาพนะ จะได้ไม่ไม่มาแย่งเนื้อผมกินผมจะกินโปรตีน
ตอนนี้เรากำลังไปดูหนังนะคะ
<laughs> เราจะไปดูหนังกันแล้ว
เพิ่งกินชาอะไร
ชาบูชิ
ชาบูชิ
อิ่มไหมกินแต่ผักกันดิรู้เลยเมื่อกี้กินแต่ผัก
ใช่ ผอมผอม healthy
<laughs> พอ healthy
เพราะว่าขี้เกียจลด
ลดแล้วมันยากเนาะลดมันลำบากไหม
ใช่ มาก
เวลาลด
ทรมาน
<laughs> เดี๋ยวไปดูหนังกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็เข้าโรงหนังละผมต้องฝากกล้องนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ สวยจัง
ありがとうございます
ให้
พูดเลยพูดเลย
อาริกาโตโฮไซมา
พูดว่าไม่เป็นไร
พูดว่าอะไรนะ I L O
どういたしまして
โด
どういたしまして
อิตาโอเคโดอิตาชิมาซิ
しまして
ชิมาชิเตะโอเค
どういたしまして
โดอิตาชิมาชิเตะ
どう
<laughs> โดอิตาชิมาชิเตะ
บิจิน
บิจินเอิญบิจินจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เอิญคาวาอี้จังเลยครับ
บิจินแปลว่าสวย
ครับผม
คาวาอี้แปลว่าน่ารัก
โอ้โหดูดู
ใช่
ดู ซูมซูม สนจังเลย ชมแต่ตัวเองคนอะไรวะเนี่ย
กินชาบูชิเสร็จแล้วก็ยังจะกินป๊อปคอร์นอีกนะคะ
ขนาดเล็กสุดครับ
ถามแล้วบอกว่าไม่หิว กินไม่เยอะ
มันอร่อย กินเป็นพิธีมาลงหนังไม่กินป๊อปคอร์นมันก็แปลกๆไง
ไม่แปลก
<laughs> อย่าให้เห็นกินนะ
อ่ะน้ำเปล่าได้ไหม
เอาน้ำเปล่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีปะ
ดีจ้ะดีดี เจอกันครั้งแรกก็อย่างเงี้ย
เฮ้ยผมเป็นอย่างนี้ตลอดคุณชอบพูดดักผมไว้อะ
<laughs> ดักไว้ก่อนเดี๋ยวดูนะคะ ว่าต่อไปจะเป็นยังไง
กินให้หมดนะ
พี่แฟมมาละ
ดูจบแล้ว
สนุกไหม
เป็นไง โอเคปะ
ก็ดี
ฮะ
ก็ดีก็ดีก็
ตอบแบบจริงใจ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มีอะไรให้กินด้วยใช่ไหม คิดว่าจะเป็นไงต่อ
ไม่รู้ จะเป็นไงต่อละวางแผนไว้แล้วนี่
เย้ ไว้เจอกันนะครับทุกคนเดทแรกวันนี้ก็เป็น story ของผมนะครับก็ไว้ดู อี พี ต่อไปว่าจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนติดตามใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ฝากอะไรถึงคนดูไหมครับ
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับ